ครับสวัสดีครับพบกับอาตุกถังยางรถยนต์อีกครับ วันนี้ก็จะจัดส่งกระถางให้กับลูกค้าโดยเจ้าดำคันเดิมของเราครับถึงบ้านลูกค้าแล้วก็นำกระถางลงครับ เอาไว้วางลงครับในสวนหย่อมครับ <laughs> ไม่ใช่สวนหย่อมครับโอ้โหปูเป็นลักษณะหญ้าเทียมสวยงามครับ แต่ตรงนี้เราจะวางพักก่อนครับลูกค้าบอกว่าเอาไว้ข้างบนบนดาดฟ้าให้หน่อยได้ไหมเราก็ไม่ขัดศรัทธากับลูกค้าครับ ก็จัดการให้ด้วยความเต็มใจครับ จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็บริการลูกค้าเป็นอย่างดีครับ เอาขึ้นไปบนดาดฟ้าเลยครับ ชั้น2ก็ขนไปขนมาอยู่5รอบครับขึ้นลงก็เหนื่อยเอาการครับลาที่ขา <laughs> มีการพักมั่ง <laughs> อ่ะเสร็จแล้วครับก็ดูชิวชั้นบนโอ้โห ดูวิวชั้นบนครับโอ้ลมเย็นสบายผ่อนคลายไปหายเหนื่อยหายเมื่อยเลยครับกับการจัดส่งอาตูกระถางอย่างขอบคุณลูกค้ามากๆครับวันนี้
เห็นกระถาง
ขอบคุณ